เก้าเออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วก็เจ็ดแปดเก้าอ่ะยังยิงยาวปักกระเป๋ายิงชุบ คนไหนยังเสมออยู่มีไหม คู่ไหนเสมออยู่ อ่ารอบต่อไปไม่มีเสมอแล้วก็ มีไม่มีเสมอมีแต่ชนะกับแพ้เหมือนเดิม มีทดสอบทดสอบ
ถ้าเสมอก็ทำต่อไปจนรู้แพ้และชนะ
ทำไปเรื่อยๆนะ ถ้ายังเสมอทำไปเรื่อยๆจนกว่ามีแพ้และชนะ เริ่มไปเริ่มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วก็เจ็ดแปดเก้าอ่ะหนึ่งและสองแล้วก็สามสี่ห้าหกแล้วก็เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วก็เจ็ดแปดเก้าอ่ะยังยิงยาวปักกระเป้ายิงชุบ ยิงชุบ คนไหนเสมอทำไปเรื่อยๆจนกว่าชนะและแพ้ คนไหน ชนะยกมือ คนไหนชนะยกมือ ชี้บอกคนแพ้ ชี้บอกคนแพ้เจ้าคนแพ้ เจ้าคนแพ้ แข่งข้าทั้งปี ก็แพ้ข้าตลอด เพราะฉะนั้น ลุกขึ้นรับรางวัลกับข้าเดี๋ยวนี้ ยืน เออ อ่ารับรางวัลด้วยกันทั้งหมดนั่นแหละอยากจะให้มีกิจกรรม อาหารหน้าเข้ามา หันหน้าเข้ามาเพราะไม่หูน่ะมันจะได้คล่องแคล่ว
โอ้ยขยี้ใจเอา
อ่าหันหน้าเข้ามา ทำท่า ฝนตก
ฝนตก
ฝนตก อ่าฝนตกนะนี่ครับฝนตก เรามายก